Like the latest fashion, like a spreading disease. The kids are strapping all the way to the classroom, getting weapons with the greatest of ease. The kids say, gather round, gather slow down. If they catch us slipping, then it's all on the cloud. And one guy's colors and the other's correct. They're gonna bash it up, bash it up, bash it up, bash it up. Hey, come out and play!
Grounded สอง เกมแนวเอาชีวิตรอดแอคชั่นผจญภัยเนื้อเรื่องเข้มข้น
กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง
ที่ขยายโลกจากสวนหลังบ้านสู่ Brook Hollow Park สวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยแมลงและความลับอันตรายใหม่ๆ เป็นการเล่นระหว่างพัฒนาเหมือนภาคแรกนะ มาดูทีมพัฒนากับผู้จัดจำหน่ายกัน Grounded สอง พัฒนาโดย Obsidian Entertainment ทีมหลักและ Eidos Montreal ทีมพัฒนาร่วม จัดจำหน่ายโดย Xbox Game Studio ตัวเกม Grounded สอง เนี่ย จะวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบห้า ในรูปแบบ Early Access เอาจริงๆวันเวลาไทยเนี่ย ตามเวลาแพลตฟอร์ม Steam นะนะ จะเป็นวันที่ สามสิบ นะ แพลตฟอร์มที่วางขายเนี่ย จะมี Xbox Series X S และ พี ซี ใน Steam เรามาวิเคราะห์ตัวอย่างเกมกันว่าผมได้ความ hype อะไรมาจาก trailer เกมเกมนี้บ้างนะครับผม ความยาวของ trailer เกมเนี้ยอยู่ที่ สอง นาที ห้า วิ ในช่วง หนึ่ง นาที ยี่สิบสาม วินะครับผมตรงช่วงนี้เราจะเห็นว่าพวกตัวเอกเนี่ย ตัวเอกทั้ง สี่ คนในภาคแรกเนี่ย เขาก็เดินเข้ามาในตู้เย็น ตอนตอนแรกอะผมอะนึกว่าเป็น biome เป็น biome ที่เป็นหิมะ หรืออาจจะเป็นแบบสภาพอากาศที่เป็นหิมะตกหรืออะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น เอ่อเขาเรียกว่าไงอะเป็นพื้นที่ที่มีรถไอติมอะคว่ำแล้วทำให้รอบๆนั้นอะคือเป็นเหมือนเย็นมากจนหิมะเกาะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะว่าโลกความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นไหม แต่ผมรู้สึกว่าไม่ไม่น่าเป็น ซึ่งก็อ่ะตามตัวเกมนะครับผม อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่แบบเอ้ยน่าสนใจมากว่าแบบในภาคที่แล้วไม่มีนะ แล้วเขาก็เข้ามาในถ้ำมาสู้กับแมงป่อง ซึ่งในภาคที่แล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะ แต่ว่าเหมือนจะไม่มีหรือเปล่า อืม แล้วก็ในช่วงถัดไปเนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่าตัวเอกเนี่ย ถืออะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นคาถา อืม น่าจะเป็นคาถาแหละ เพราะว่าเท่าที่ผมหาข้อมูลมานะ ในเกมเนี้ย ในภาคเนี้ยเนี่ย เอ่อ มันจะมีสายต่อสู้ทั้งหมดสี่สาย ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปบอกในช่วงท้ายนะว่ามันมีอะไรบ้าง เนี่ยนะครับ เท่าที่เห็นเนี่ย เขาจะถือกระทาเนี่ยในการโจมตี ผีเสื้อ แล้วก็แมงมุมเนี่ยต่อมาเนี่ยเราจะเห็นเลยแมงมุมเนี่ยเหมือนเขาถือใยแมงมุมอะอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการป้องกัน พอเราโจมตีปุ๊บ เอ่อโล่ใยเนี่ยมันก็จะแตก ซึ่งเออมันมันมันน่าสนใจนะมันเปลี่ยนเอ่อ combat เกมไปเลยในระดับหนึ่งมีการ dash และที่สำคัญเนี่ยนะในภาคนี้เนี่ยที่น่าสนใจมากเลย ที่เราเห็นกันอยู่นี่นะครับผมก็คือว่าเราสามารถขี่สัตว์ได้แล้วถ้าจะพูดง่ายๆเหมือนมันเริ่มเข้าใกล้ Ark Survival เข้าไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ซึ่งผมชอบเกม Ark มากนะ มันทำให้ผมมาชอบหลายๆเกมที่เป็นแนวนั้น เนี่ยเราเราดูเราเห็นเลยว่าเขาขี่มดทหารที่เป็นมดแดงนะครับผม แล้วก็สามารถสร้างบ้านบนหลังมดทหารได้ด้วยหมายถึงว่าเราสามารถกดสร้างสิ่งของอะตอนอยู่บนหลังของพวกมดได้นี่ ซึ่งโอเคมากเลยนะดดูดีมาก มีตั๊กแตนด้วยนะในภาคเนี้ย น่าสนใจไหมผมว่าน่าสนใจมากนะ แล้วก็ใน trailer เนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรใหม่สักเท่าไหร่ แต่สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือเราขี่แมงมุมได้ด้วย เท่าที่ตัวเกมเปิดเผยมาตอนนี้นะครับผมคือเราสามารถขี่สัตว์ได้ประมาณ สอง ชนิด ก็คือแมงมุมกับมดทหารนะ ในภาคสองเนี่ยนะครับจะแบ่งระบบการต่อสู้เนี่ยจะชัดเจนมากขึ้น คือจะมี สี่ สายนะ มีสายวางกับดัก มีสายธนู สายต่อสู้ระยะประชิด assassin แล้วก็สายที่เราเห็นกันอ่ะจะคล้ายๆพ่อมดนะครับ แต่ว่ามันเป็นการพวกสารเคมีแล้วก็ยาเราสามารถใช้ในการสนับสนุนเพื่อน หรือว่าในการโจมตีพวกแมลงก็ได้นะไอ้พวกระยะประชิดเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับผมเพิ่มเติมเนี่ยคือเหมือนว่าเราจะสามารถย่องไปข้างหลังอ่ะเพื่อที่จะฆ่าได้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะยังไง เพราะว่าเขายังไม่ได้มีการประกาศออกมาอย่างชัดเจนว่าเฮ้ยมันสามารถแบบ Assassin's Creed ได้เลยหรือเปล่าที่แบบว่าเชือกทีเดียวแล้วก็ตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมสายวางกับดักก็เหมือนกันก็ยังไม่ได้มีบอกอะไรเยอะแยะนะครับผมก็อาจจะต้องรอดู Day one แล้วเกมก็ยังเป็น Early Access ทางผู้พัฒนาเนี่ยบอกเอาไว้แล้วว่าเอ่ออาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือมีอะไรเพิ่มเติม อีกอย่างหนึ่งที่เหมือน Ark Survival มากๆเนี่ยก็คือเราสามารถจับแมลงเนี่ยมาใช้เป็นยานพาหนะ หรือเอาไว้ใช้ฟาร์มของได้ ที่เปิดตัวแล้วก็เห็นเนี่ยมีอยู่ สอง ตัวนะครับผมก็คือมดทหารแล้วก็แมงมุมมดทหารเนี่ยที่ผมเห็นคือเอามาฟาร์มพวกเอ่อต้นหญ้าได้ ส่วนแมงมุมเนี่ยมันจะไปในทางต่อสู้ซะส่วนใหญ่ แล้วก็คือเขาจะสามารถพ่นใยเนี่ยเอามาไว้ที่มือเพื่อเอามาบล็อกการโจมตีได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาสามารถพ่นใยเพื่อทำเป็นทางเดินได้อะแบบเหมือนข้ามหน้าผาอะไรอย่างนี้นะครับผม เปิดตัวมาขี่ได้ประมาณสองอย่าง แต่ผู้พัฒนาก็เปรยๆไว้นะว่าจะมีเพิ่ม เราก็รอดูกันว่าจะเป็นยังไง เขาจะทำให้มันสนุกมากขึ้น หรือจะทำให้สมดุลเกมพังก็ต้องรอดู แต่ผมคาดหวังกับเกมนี้มากเลย เพราะว่าเกมที่มันสนุกสนุกเนี่ย มันไม่มีมานานแล้วในความรู้สึกผมอะมี Grounded สองเนี่ยที่แบบเอ้ยจุดประกายทำให้ผมอยากกลับมาเล่นเกมอีกครั้งหนึ่ง ก็เดี๋ยวเราไปดู trailer เกมปาไปดูกัน
I told you, you can't run from me, you foul beast! With new flexible legs, the Yoke Girth action figure can ride anything!
Breaking news. There's been an explosion at Brook Hollow Park. Chaos descended on a ceremony commemorating the two-year anniversary of when four teenagers were miniaturized against their will and left to fight for their survival in the backyard of a deranged scientist. Formerly evil company Ominent Practical Technologies was set to dedicate a statue of the four teenagers, fast food science robot Burgle, and Doctor Tully when an explosion erupted. Doctor Tully and the teenagers' current whereabouts are also unknown.
You gotta keep 'em separated.
Like the latest fashion, like a spreading disease. The kids are strapping all the way to the classroom, getting weapons with the greatest of ease. The kids say, gather round, gather slow down. If they catch us slipping, then it's all of the pound. And one guy's colors and the other's the ring. They're gonna bash it up, bash it up, bash it up, bash it up. Hey, come out and play!
Play it day one with Game Pass.